อยากเล่นเวฟอยากเล่นเวฟ น้องเขาบอกว่าน้องเขาจะโดดน้ำโชว์ให้ดูนะครับ นี่ น้ำเค็มไหมอ่ะ <laughs> น้องไม่ตอบถามว่าน้ำเค็มไหมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโบจะเดี๋ยวโดนกระทืบหรอก
ไบค์เกอร์ ตะลอนไปทั่ว
ครับตอนนี้บาวเจ๊กก็มายืนอยู่ตรงจุดบริเวณตลาดนัดนะครับดงตาลนะครับติดริมทะเลเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เลยได้โอกาสถือโอกาสตรงนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ ก็ตลาดนัดเขามีขายอะไรบ้างตอนนี้บาวเจ๊กอยากจะกินอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวถ้าเจออะไรอยากซื้อก็จะซื้อกินเลยนะครับ เดี๋ยวดูตรง เนี่ยมันก็อยู่ติดทะเลนี่เลยถ้าเราจะซื้ออะไรกินเราก็มานั่งกินตรงขอบขอบนี้ได้เลยนะเนี่ยก็มีคนตกปลาด้วยนั่นเห็นไหม นัว เออก็มีสลาบยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ไป ไปไปมามัม ตอนนี้ก็ยังหัวเช้าอยู่เนาะ ยังเช้าอยู่ก็คงร้านค้าก็คงยังเอามาเปิดไม่เยอะสักเท่าไหร่ ก็ทยอยทยอยมาเปิดกัน ป้าน้องป้า ไก่ย่างแม่ลี นะครับ ครับอันนี้ก็น้ำเอิงน้ำอ้อยนะครับท่านผู้ชมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับมีข้าวเหลืองข้าวหลาม เดี๋ยวเดินไปให้สุดก่อนนะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว ตอนซื้อเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับซื้อแล้วกันขี้เกียจหิ้ว เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ อันนี้เม็ดมะม่วง
นาน่า นาน่าต้องปิดนะลูกถ้าไม่ปิดเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้า
น้องต้องปิด อืม แซลมอนย่าง นี่ครับ ไก่ย่างส้มตำ ขนมน่ารักน่ารัก เนี่ยที่เจาะหู บอกแจ็คก็ถ่ายสลับไปสลับมานะ ซ้ายบ้างขวาบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างนะ คือคือก็มีของขาย เยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้น้ำอะไรเธอ
มีสตรอเบอรี่มีเลมอนค่ะเอาอย่าง
เอาข้าวแพงเอาเหรอ
เอาน้ำกิน
เอาบอกเข้าเลย
เอายูสุพีชแก้วหนึ่ง
อะไรนะ
ยูสุพีช
ยูสุพีช
ส้มยูสุไงแล้วก็พีช
อ๋อส้มยูสุพีช
อ่ะกระเป๋าตังค์เลย
เต็มปากปะ
คนเกินไป
น้ำสับปะรดน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะพร้าว กาแฟ นมเนยกรอบ ขนมนมเนยกรอบ กระบับ
สวัสดีจ้าถามได้นะจ๊ะ
ครับ มีปูด้วยมีปู
ปูเผามีนะคะร้อนๆเลยจ้า
ครับอันนี้ปูร้อยห้าสิบบาท
ปูนึ่งพร้อมทานจ้านี่สองร้อยห้าสิบจ้านี่ร้อยห้าสิบบาทพี่
ทำไมมันไออะไรคนเดียวกันนะทำ
คนละไซส์จ้ะ
ทำไมมันเย็น
เอาร้อยห้าสิบเธอ
จะเอานี่เหรอ
ต้องแช่เย็นค่ะถ้าไม่แช่เย็นแล้วมันจะ
มันมันก็ต้องเย็นอยู่แล้ว
อ๋ออ่ะอ๋อโอเคเอาเนี่ยค่ะ
เสีย
อุ้ยดูลูกปูลูก
อันนี้หมึกสายค่ะ
ขนมจีนมีไหมจ๊ะ ใครอ๋อเหรอไหน
อันนี้หมึกไข่สิบบาทนี่ยี่สิบบาทจ้ะ
อ่าอ่าอ่าหมุนนี่เลยค่ะ เอา
ข้างล่างก็สิบบาทนะพี่
ไม่ไม่เราจะเอาอะไร เอานี่เหรออ่าโอเคอ่ะ
ค่ะ
อ่ะเอาไปเลยลูกเอาไปนี่
เป็นห้าสิบเนาะ ราดเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ โมโมใหญ่
ตอนนี้ก็แวะแวะซื้อไอ้ ส้มโอส้มโอยี่สิบห้าบาทนะสับปะรดก็ลูกละสิบบาท
ค่ะค่ะเดี๋ยวพี่เขาเอาให้
แตงโมค่าแตงโมด้วยนะเดี๋ยวเอาแตงโม ก็มียำเยอะอะไรเนี่ยเออ
จะให้พี่อุ้มเหรอ
เอาแพงเอาดิ นี่ไงเมนูอ่ะ
ไม่มีเนื้อ
นี่ไงเธอนั่งตรงนี้ดินั่งคอยดิอ่ะ เนื้อเนื้อเนื้อมีเปล่าครับไม่มีมีแต่หมู ก็น้องก็กินกินซอสอ่ะซอสเขาโอเค
รู้สึกจะเอา ชาชา
ถ้าเกาหลีมันจะออกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็มีกิมจิค่ะตัวนี้ขายดีมากค่ะ
อ๋อ
ครับ
ไม่ซื้อหรอก
กระบับไก่ชีส ตลาดนัดดงตาลนะครับ ตลาดนัดดงตาล ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังสั่งส้มตำอยู่ คอยส้มตำครับ ก็เลยมาเก็บมุมตรงนี้ เก็บภาพตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ แดดก็ส่องลูกตา <laughs> เล่นเห็นไหมน้องเขาเล่นน้ำ เห็นไหมน้องเล่นน้ำ
เดี๋ยวน้ำโชว์
อ่ะโดนน้ำโชว์ โดนน้ำ โดนน้ำโชว์ เดี๋ยวให้น้องโดนน้ำโชว์ น้องเขาบอกว่าน้องเขาจะโดนน้ำโชว์ให้ดูนะครับ นี่ สนุก น้ำเค็มไหมอ่ะ <laughs> น้องไม่ตอบ ถามว่าน้ำเค็มไหมเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโบจะเดี๋ยวโดนกระทืบหรอก <laughs> เล่นน้ำทะเลมันก็ต้องเค็มสิเนาะ <laughs>
เอามือบังอย่างนี้
เอาตรงนี้แหละวะ เอาตรงนี้แหละวะ นั่งกินตรงข้างรถนี่แหละ นั่งกินตรงที่ละข้างรถนี่แหละ มันไม่ร้อนดี
นี่
เออ หอยเชลล์
ร้อยเดียว
หอยเชลล์
หอยเชียว
หนึ่งร้อยบาทส้มตำ
ชี้ เชียวย่างเนย
อ่าส้มตำแล้วก็ไอ้นี้อะไรอ่ะ
ไอ้ยำแหนม
ยำแหนม
อันนี้
และปูนึ่ง ปูนึ่งแล้วก็ปลาหมึกอยู่ในถุงนี่แหละ เดี๋ยวนั่งกินตรงนี้แหละเนาะ
อันนี้หมูเกาหลีอะแพง
หมูเกาหลีโอเค ไปนั่งกินไปท่านผู้ชมมากินด้วยกันครับ มากินด้วยกันครับก็มองดู มาให้ดูดู
มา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 นาน่าบ๊ายบาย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 
นั่นน่านั่นน่าดูเนี่ย นั่นน่า
หอมเป็นหมูเฉยๆนี่ไม่มีข้าว
ข้าว ตอนนี้เบาแจ็คอยู่ที่ชายหาดบางเสร่นะครับท่านผู้ชมห้าโมงแรงแล้วครับห้าโมงแรงคลื่นแรงน่าดูเลยนะครับท่านผู้ชม ดูเขาเล่นคลื่นเวฟบนแอร์ทุ่นเนี่ย <laughs> อยากขึ้นนะแต่มันเราต้องลงน้ำอ่ะเราต้องลงน้ำนะแล้วไปเดินตรงโน้นมันก็คง <laughs> อยากไปเล่น <laughs> กับบรรยากาศ ยืนอะไรก็ได้มันสาดมันสาด นี่ ลงไปเล่นดีมั้งลงไป พระแพง พระแพงลงไปไหม เนาะ เกียดเปียกเกียดเปียก
พระเพลงเดินไม่ได้
เวฟเวฟเล่นเวฟเล่นเวฟ ว้า อยากเล่นเวฟอยากเล่นเวฟ <laughs> อากาศเย็นมากเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเหมือนกับมันมีอากาศหนาวๆอ่ะ ชอบ นาน่า <laughs> รวมหน้าเข้ามานะเธอ